สวัสดีครับวันนี้วันฮาโลวีนนะผู้ชม มาเห่าอะไรได้
เงียบไม่ได้หรอกเห่าแล้ว
แล้วคืนนี้เราจะให้น้องผมเดินเข้าไปบ้านผมจะปิดไฟบ้านหมดเลยนะ ต้อนรับวันฮาโลวีนนะดูซิว่าจะมีผีไหม ดูซิมีออกมาเลยนะ แล้วผมเตรียมไฟฉายไว้น้องผมไว้หลังบ้านนะผู้ชมให้น้องผมขึ้นไปปิดไฟหมดทั้งบ้านดูซิว่าเช็คว่าบ้านนี้มีผีไหม ไปพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ พร้อมครับ
พร้อมแค่ไหนครับ
ไปเลยครับพร้อมที่จะไปละ
นี่ครับขณะนี้เวลา สี่ทุ่มแล้วผู้ชมหมาเห่าอ่ะ ไม่เป็นไร ไปเตรียมตัวกันเลยจะปิดไฟหมดเลย นี่ผมให้น้องผมไปแล้วได้หาของอะไรเจอเปล่า เฮ้ยเปิดประตูดิแน่จริงอ่ะ
มืดมากครับมองไม่เห็นอะไรเลยสักอย่างนะครับผม ไม่เห็นอะไรสักอย่างเดียวนะครับ ไม่เห็นหน้าผมด้วยตอนนี้
เจอเปล่าผู้ชมให้น้องก่อน
ไม่มีนะครับตอนนี้ก็อยู่ห้องครัวนะครับผม ไม่มีอะไรครับผมจะไม่เดินทางเล้าไก่แล้วกันเดี๋ยวเตะอย่างอื่นนะครับเตะไม้เลย ก็จะปิดไว้
ตอนนี้ขึ้นไปหลังบ้านผู้ชม
นะครับแล้วผมก็จะเดินเข้าห้องมานะครับ
ปิดประตูดังด้วย แปลว่ากลัว
นี่จะเป็นอีกห้องหนึ่งครับ มองไม่ค่อยเห็นนะครับห้องนี้ก็อาจจะมีแสงมีสีนะครับ คนห้องนี้ก็มีสีมีเสียงหน่อยนะครับคนดู
เฮ้ยเฮ้ยมันกลัวเว้ย
<coughs> ก็เป็นห้องคอมผมนะครับอันนี้ไม่มีอะไรมากครับ ไปครับดูห้องต่อไปกัน จะเดินออกมานะครับผม แล้วก็เดินทางนี้ครับเตะอะไรต่ออะไรไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยบ้าน
เดินหาอยู่เว้ย
มองไม่เห็นอะไรสักอย่างนะครับตอนนี้ ก็ไม่มีแล้วครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับผมจะเดิน
ชมรอไปชม
ขึ้นไปชั้นสองนะครับผม
เฮ้ยไม่เจอไฟฉายผมซ่อนไว้อยู่ปะ
ชั้นสองก็จะค่อนข้างสว่างแล้วนะครับแต่ก็ปิดไฟหมดแล้วนะ ที่สว่างนี้คือเป็นไฟจากข้างนอกนะครับ ไฟข้างนอกบ้านนี้เป็นกระจกนะ นี่ครับผมอันนี้เราก็จะเดินมา อันนี้จะเป็นห้องนอนผม นี่ครับ ยังไม่ทำอะไรครับ นะครับเราก็จะไปห้องอื่นนะครับ อืม อันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็หมดแล้ว นี่จะเป็นห้องนึงไม่มีอะไรนะครับห้องนี้ โอเคครับผม ก็จะเดินลงไปห้องล่างกันนะครับเดินออกไปหาพวกข้างนอกกัน นะครับก็จะเดินออกไปกัน
เจอปะ
ไม่เจอเลยเหรอ ไม่เจอตื่นเลยมองแล้วไม่เห็นเลย
เดินขึ้นไปยัง
เดินไปแล้ว
เอ้ามันอยู่ห้องชั้นสองไง
ไหน มีมีอะไรชั้นสองไม่มีอะไรเลย
เอ้า ไปเดินนี่เจอดิชั้นสอง
ไหนเคยดูไหม
เดินขึ้นไปตรงเล้าไก่ไงมันมืดอ่ะ มึงกล้าเกินกลัวดิ
ไหนครับมีอะไรครับชั้นสอง ไม่มีอะไรนะครับผม นั่นแหละครับเอ้ย กลัวเดินเตะอะไรมากเลยครับตอนนี้ เอ้ยจุ๊บจุ๊บ ไม่เจอเลยนะชั้นสอง ไม่เจอแล้วนะผมชั้นสอง นี่ครับเดินขึ้นไปชั้นสองแล้วนะนี่เป็นข้างบ้านละ นี่ครับนี่เป็นข้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ไม่เจอเลยนะครับชั้นสอง ไม่เห็นเลยเลยหรือว่ามันมืดไม่รู้นะ นี่เป็นเก้าอี้นะครับมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นเลยเลยนะครับตอนนี้ ไม่มีอะไรนะครับชั้นสองอึ๊บ ก็จะเดินลงนะครับปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ จุ๊บ จุ๊บ เดินหมดแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
เจอไหมเนี่ยดิ
เออไม่เจอ
มันอยู่บนเก้าอี้ไง
ไม่เห็นมีอะไรเลย
บอกบอกใบแล้วนะหลังบ้านน่ะไฟฉายอยู่บนเก้าอี้
เออ
เดินมาใหม่
ไฟฉายนะ
เอออยู่บนเก้าอี้อะตรงที่ไก่โดดอะ
ไหนวะ
ห้ามเปิดไฟนะไปมืดๆนะ
เราไปเดินไปดูใหม่อีกรอบนะครับผมเทคที่สองนะครับยูเซอร์ ก็จะเดินขึ้นไปดูที่เดิมนะครับ ผมก็ขออนุญาตส่องลงบันไดก่อนนะครับ เดี๋ยวตกบันไดเอานะครับผม อุ๊บจุ๊บ นี่ครับไฟฉายตรงที่ไกลโดดอ๋อนี่นี่เหรอครับไฟฉาย อ๋อเจอที่แล้วนะครับไฟฉายนี่ครับวันนี้นะ ไฟฉายนะครับผมเป็นไง โอเคครับ เราก็เจอแล้วนะครับไฟฉายอันนี้นะครับผมมันก็จะลง โอ้ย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  นี่ครับผมต้องถ่ายมุมยังไงเนี่ย เจอแล้วนะครับไม่รู้ไม่มีอะไร แล้วก็ขออนุญาต ส่องให้ดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้าง เจอแล้วพี่เจอไฟฉายละ
นะ
นี่
เอ๊ะเดี๋ยวไปหาตั้งหลายรอบกลัว
เออ
กลัวไม่บอกมืด
เออ
ให้ผู้ชมดูดีตอนนี้เป็นเวลากี่โมงอะ วันนี้วันฮาโลวีนที่สามสิบเอ็ดนะผู้ชมเราจะเดินตามถนนตอนกลางคืนนะดูดิว่าจะเจอผีอะไรเปล่า สี่ทุ่มนะวันนี้เราจะเจอผีไหม มันก็สว่างเลยนะมันจะมีผีเปล่าวะ เสียงรถ ไม่มีแน่นอน ถ้าเกิดมีก็ออกมาเลย ขอเดือดๆหน่อย นี่เราเดินเข้าสู่สถานะมืดๆนะผู้ชม ไม่รู้มันจะมีกระโดดแห่ออกมาเปล่าผู้ชม ขอเดือดๆหน่อย เมื่อกี้ไมค์ก็ดีนะเว้ยแสดงว่าไมค์ไกลอยู่ ช่วงนี้สวนสาธารณะผู้ชม ผมเดินมาตอนคืนนะ สี่ทุ่มนะผู้ชม เงียบกริบไม่มีใครมาออกกำลังกายเลยนะ หรือว่าจะมีผีมาวิดพื้นอยู่แถวนี้ก็อาจเป็นไปได้ เนี่ยเงียบมาก เฮ้ยตอนคืนมันก็เงียบแบบนี้ว่ะ หรือวันฮาโลวีนจะมีอะไรแบบออกมาเต้นเปล่า เอาไปกล้องมา
อืม
เริ่มมืดแล้วผู้ชม
มืดแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มมืดมากผู้ชม ผมยังไม่เจอผีสักตัวเลยนะ ก็เหมือนที่พระพุทธเจ้าบอกนะ ผีไม่มีตัวตนนะผู้ชม อย่าไปกลัวนะ ไม่มีอะไรเลยผู้ชม เราก็ไปเดินเส้นอื่นต่อดีกว่าว่ะ เส้นนี้มันกระจอก ดูท้องฟ้าผู้ชม อย่างสวยอะครับวันฮาโลวีน ถ้าเกิดเป็นที่ฝรั่งเขาจะมีแบบฟักทองต้มนะ เอ้ยไม่ใช่ฟักทองใส่ไฟ ฟักทองที่มันเป็นรูปไฟอ่ะ ผมหาซื้อไม่ทันไง ก็จะหาซื้อมาแกะสลักสักหน่อย เงียบมากเลยผู้ชม ไป วิ่งกันต่อไป เฮ้ย ฝนน่าจะตกนะ เสียงกบ ดูตรงนี้ ไม่มีอะไรเลยนะ วันฮาโลวีน เกือบน่ากลัวนะผู้ชม เฮ้ย ตรงนี้มีแสงอะไรวะ ดูหน่อยดิ มันมีรถผ่านอยู่ผู้ชม เฮ้ย เชื่อนู้เห็นคนอยู่ในรถ ประตูล็อกครับผม คนอยู่รถก็ร้องเลย ผมก็จะเจอเขาจังๆนะ ไม่มีนะ ผีไม่มีจริงครับผู้ชม คลิปนี้ก็ได้ข้อสรุปแล้ว อย่าไปกลัวนะผู้ชม ไป คลิปนี้พอแค่นี้แหละ คลิปล่าท้าผี เดินหาเนี่ย ไม่มี